ที่นี่มันคือที่ไหนกันนะ หรือว่าที่นี่คือจิตใต้สำนึกของไซรีนอย่างนั้นเหรอ มันช่างดูเปล่งประกายและหม่นหมองซะจริงๆนะ
ทำไมกันนะทั้งที่ฉันก็เป็นซีโร่แท้ๆทำไมถึง
เอ๊ะ นี่ มันเสียงอะไรกันนะ
ทำไม ทำไมฉันถึงไม่สามารถช่วยใครได้เลย
นี่คือเสียงในจิตใจของไซรีนอย่างนั้นเหรอ
ทำไมล่ะ ฉันไม่อยากวนอยู่ที่เดิมแล้ว ได้โปรด ปล่อยฉันไป
นี่ไซรีน ผมมีเรื่องจะบอกคุณนะ
ใครนะ
ผมขอร้องนะครับ อย่าโทษตัวเองเลยนะ ผมเห็นนะครับ ว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดนะ คุณน่ะทำดีที่สุดแล้วนะ
จริงเหรอ ฉัน ทำดีแล้วจริงๆนั่นเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคุณไซรีน ผมน่ะจะปกป้องทุกอย่างแทนส่วนของคุณนี่เองนะ
ขอบใจนะ งั้นฉันขอฝาก ชีวิตและฝากทุกอย่าง ไว้ให้นายนะ สองศูนย์หก ปกป้องทุกคนให้ได้ล่ะ
รับทราบครับผู้บัญชาการ ผม จะไม่ทำให้คุณ ผิดหวังแน่นอน โอ๊ย เจ็บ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  โธ่จริงๆเลย ฉันขอเปิดตัวแบบเท่ๆเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้เลยหรือไงกันเนี่ย แต่เอ๊ะความรู้สึกนี้ มันคืออะไรกันนะ นี่มันตัวฉันจริงๆงั้นเหรอ ความรู้สึกมันเหมือนกับว่ามีพลังหลั่งไหลเข้ามาในตัวฉันไม่หยุดเลยฮะ ถ้ามีพลังมากขนาดนี้ แสดงว่าฉันก็สามารถปกป้องน้องๆฉันได้แล้วนะสิ <laughs> งั้นเองเหรอ อย่างนี้เองสินะ เอาล่ะ รอก่อนนะทุกคน ฉันน่ะ จะกลับไปลงสมรภูมิ เดี๋ยวนี้แหละ